สวัสดีครับเพื่อนๆสำหรับเช้า เช้าของวันที่ 12 ตุลาคมนะครับ 2567 นะครับ กับผมอุดดี้ CEO นนไร่แห่ง Arita Farm นะครับเช้านี้ก็จะมาอัปเดตให้ดูนะครับ กิจกรรมของ Arita Farm คือตอนนี้เรามีโครงการปลูกมะละกอฮอลแลนด์แบบ เกษตรฟื้นฟู แล้วก็แบบ compact farming นะครับ เพื่อนๆหลายท่านก็จะถามว่าเอ๊ะเกษตรแบบ compact farming เป็นยังไง แล้วเกษตรแบบฟื้นฟูเป็นยังไง เดี๋ยววันนี้จะมาเฉลยหรือมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับ เอาเรื่องที่หนึ่งก่อนนะครับ คำว่าเกษตร compact farming ก็หมายความว่า ปกติมันจะมีศัพท์ที่เขาใช้กับเรื่องของอาคารหรือเรื่องของเมืองเขาใช้คำว่า compact city ก็หมายความว่าเมืองที่กระจุกไปด้วยผู้คนที่ว่าสร้างในแนวดิ่งนะฮะเช่นคอนโดหรือว่า activity เยอะๆอย่างเงี้ยครับ แต่ทีนี้ ผมก็เลยมาบัญญัติศัพท์อาจจะถูกหรือไม่ถูกก็ให้เพื่อนๆคอมเมนต์มานะครับ ก็เลยเป็น compact farming ก็คือว่าเอาการทำ ไอการบดอัดหรือการอัดแน่นเนี่ยมาอยู่กับการปลูกพืชนะครับ ฉะนั้นเนี่ยทำไมถึงเรียก compact farming เพราะว่าในหนึ่งไร่เนี่ยนะฮะปกติเขาปลูกมะละกอกัน เช่น ที่ท่านเห็นอยู่เนี้ยนะครับ ระยะนี้คือปลูก 3 เมตรนะครับ จากไม้ถึงไม้เนี่ย3เมตรนะครับ ปกติถ้าปลูกระยะนี้มะละกอ 3 เมตร3คูณ3เนี่ย มันจะได้ไร่หนึ่งที่ 224ประมาณ 224 ต้นนะครับ แต่ทีนี้ว่าเราไม่ได้ปลูกแบบนั้น เราปลูกเป็น สามเหลี่ยมด้านเท่านะครับ ที่ Arita Farm ถ้าเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่าเนี่ย นะครับ มันก็จะได้ประมาณ เดี๋ยวนะผมคิดก่อนประมาณ289หรือเท่าไหร่ผมจำไม่ได้นะครับ แต่ทีนี้เรายังไม่จบแค่นั้น เรายังปลูกเป็นกลุ่มหลุมหนึ่งมี 4 ต้นนะครับ ซึ่งเบ็ดเสร็จรวมแล้วเนี่ยนะครับส่วนเรื่องตัวเลขอาจจะคลาดเคลื่อนนะครับจำนวนต้นต่อไร่ประชากรต้นต่อไร่เนี่ยจะตกที่ 896 ต้นต่อไร่นะครับ ทีนี้มันได้เยอะขนาดนี้ถามทุกคนว่ามันจะถี่ไปป่ะแต่ผมวิเคราะห์ดูแล้วน่าจะไหวนะครับ เพราะว่าปกติเคยมีประสบการณ์ทำมะละกอฮอลแลนด์ทำมะละกอแขกดำเมื่อ หลายปีแล้วประมาณเกือบ 10 ปีนะครับผมทำปีสุดท้ายคือปี 57 ปีที่พายุนารีเข้าถล่มประเทศไทยครับ นะครับ เพื่อนๆทีนี้ก็เดี๋ยวจะให้ดูนะฮะเนี่ยในกลุ่มหลุมหนึ่งครับว่ามี4ต้นนะครับ มี4กลุ่มมี4หลุมเนี่ยฮะเนี่ยแล้วก็การปลูกมะละกอที่ถูกต้องนะฮะ ถุงหนึ่งเราจะมีประมาณ4ต้นหรือ3ต้นเป็นอย่างต่ำหรือ2ต้นอย่างไม่มีเพื่ออะไรครับ เพื่อไว้คัดเกสรนะครับ เนี่ยนะครับ เอาเรื่องเกสรนิดนึงก็ได้ เกสรของมะละกอจะมีอยู่3แบบนะครับ ก็จะคือมีดอกแล้วกัน มีดอก3แบบแบบตัวเมียนะครับ แบบตัวเมียเป็นยังไงแบบที่1แบบตัวเมีย แบบที่2แบบตัวผู้ แบบที่3คือกระเทยนะครับ ทีนี้ก็มาดูว่าแบบตัวเมียเป็นยังไง แบบที่1ตัวเมียเนี่ยคือดอกออกมาแล้วถ้าเราแกะกลีบดอกออกเนี่ยดูข้างในเนี่ยมันจะเป็นทรงลูกมะละกอเลย แล้วไม่มีเกสรล้อมรอบ อย่างนี้เขาเรียกดอกตัวเมีย ส่วนดอกตัวผู้ก็จะมีดอกเยอะๆเป็นพุ่งเป็นพวงเป็นระยะนะครับ อย่างนี้ก็เรียกว่าดอกตัวผู้นะครับ ทีนี้ แล้วตัวกระเทยล่ะตัวกระเทยนี่จะมีดอกลักษณะ2แบบ1คือถ้าเด็ดกลีบดอกออกเนี่ยจะเห็นแต่เกสรสีเหลืองๆล้อมรอบไม่มีลูกเนี่ยก็เป็นดอกกระเทยนะครับและอีกแบบหนึ่งมีลูกขึ้นมาเหมือนตัวเมียแต่มีเกสรล้อมรอบอย่างนี้เรียกว่าดอกกระเทยเหมือนกันนะครับทีนี้แล้วความต้องการหรือจุดประสงค์ที่เราจะคัดไว้ก็คือต้นแบบไหนให้ดอกแบบไหนคือดอกกระเทยและลูกที่ได้จะเป็นทรงยาวๆเหมือนฟักนะฮะสำหรับฮอลแลนด์ส่วนลูกกลมๆมันคือลูกตัวเมียนะครับนี่คือการคัดดอกก็เลยเป็นที่มาส่วนเพื่อนๆถามว่าแล้วระยะที่ปลูกนี่ปลูกเท่าไหร่นะครับจากหลุมนี้ไปหลุมนี้นะฮะระยะนี้คือ60นะครับเพราะว่าเราจะพยายามให้ลงล็อกของเทป PE ที่เราซื้อมานี่คือระยะเจาะที่30เมตรนะครับ แล้วก็ระยะต้นนี้ก็60แต่ว่า center มา center นี่คือ 48.7 นะครับ ต้นนี้ถึงต้นนี้ คือ60นะครับส่วนต้นนี้ถึงต้นนี้คือ 97.4 นะครับเนี่ยแต่หลักการว่าเราจะให้2ต้น2เนี่ยต้นนี้กับต้นนั้นยืนตรงส่วนต้นนี้เราจะพยายามเบนไปทางขวา ส่วนต้นนี้เราจะพยายามเบนไปทางซ้ายนะครับนี่ก็คือการทำแบบ compact farming นะครับซึ่งถ้าเทียบแล้วเนี่ยเราจะเกือบประมาณ3เท่าของทำเกษตรทั่วไปทีนี้3เท่ามาอยู่ใน1เท่าใน1ไร่เนี่ย นะครับมันดียังไงมันประหยัดในเรื่องของระบบไพปิ้งระบบท่อชลประทานนะครับแล้วก็ระบบท่อที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้ทั้งหมดเนี่ยเราลงทุนไม่ถึงประมาณ 4,000 บาทนะครับเพื่อนๆ แต่ 4,000 บาท ไม่รวมปั๊มนะครับ2ไร่หน่อยๆเราลงทุนแค่ 4,000 บาทเพราะเราใช้เทป PE เทป PE 1ม้วนยาว 1,000 เมตรนี่ก็ประมาณ400 ไปปลายๆนะครับส่วนท่อนี้ก็ประมาณ50 บาทนะครับแล้วชุดนี้ก็ประมาณตก ไอชุดวาล์ว PE นี่ประมาณชุดหนึ่งก็2 บาทกว่าหรือ3 บาทนะครับนี่ก็คือระบบคร่าวๆทีนี้ นี่ก็คือคำว่า compact farming คือว่าเราบดอัดอยู่ในพื้นที่ได้น้อยแต่ทำให้ได้เยอะๆนะฮะได้896ต้นต่อไร่นี่ก็ถือว่า ในตอนนี้ในประเทศไทยไม่มีใครทำแบบนี้ครับ ฉะนั้นก็มาคอยติดตามทีนี้กลับมาดูเรื่องของคำว่า regenerative เกษตรฟื้นฟูเป็นยังไงนี่ครับเพื่อนๆเราจะให้ดู นะครับ การทำเกษตรฟื้นฟูก็คือว่าเราจะไม่ไถพรวนนะครับเราจะมีกิจกรรมตัดหญ้าไม่ไถพรวนเติมอินทรีย์วัตถุลงในดิน ฉีดด้วยจุลินทรีย์ที่เราใช้มีจุลินทรีย์ที่แบบเก่งๆที่ต้องขอขอบคุณทางพี่วิทย์มหาชนที่ส่งมาให้แล้วก็เราจะมี EM มีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ เนี่ยฉีดพวกนี้นะครับแล้วก็มีปุ๋ยอินทรีย์ที่เป็นใบเฟิร์นที่เราสามารถฆ่าเชื้อราได้ ในหลุมที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับ ในสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนี้ตรงกลางเราจะเจาะด้วยหลุมขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง6นิ้วนะฮะด้วยสว่านเครื่องเจาะนะครับเครื่องเจาะที่เป็นเครื่องยนต์เล็กแล้วหลังจากนั้นเราจะใส่เศษอินทรีย์วัสดุเศษไม้ลงแล้วก็เติมด้วยปุ๋ยคอกแล้วก็คลุมด้วยฟางเนี่ยครับคือกิจกรรมของการทำเกษตรแบบฟื้นฟู นะฮะเราก็จะฉีดพ่นจุลินทรีย์นะครับ พอปลูกได้เราปลูกวันแรกคือวันที่24นะครับปลูกเสร็จวันที่26แล้วเราตอนนี้เราทำอะไรไปแล้วบ้างก็คือเราฉีดด้วยปุ๋ยอินทรีย์ใบเฟิร์น นะครับ ซึ่งเป็นปุ๋ยที่มีคุณสมบัติเป็นสารโพลิเมอร์ที่สามารถฆ่าเชื้อราได้นะครับ เพราะมะละกอเนี่ยเป็นพืชที่ sensitive ในเรื่องของเชื้อรารากเน่าฮะ ปกติถ้าเป็นเคมีเขาก็จะใช้ยากลุ่มพวกคลอโรทาโลนิล คาร์เบนดาซิม แล้วก็ เมทาเล็กซิล พวกที่แดงๆทาที่โคนต้นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ฉะนั้นเนี่ยนะครับ แล้วก็ลืมบอกไปว่าหลุมที่ให้ท่านดูเมื่อกี้มันดียังไง มันทำหน้าที่สองอย่างที่ว่าเติมอินทรีย์วัตถุลง แล้วอีกอย่างหนึ่งคือทำหน้าที่เดรนน้ำนะครับ ในระบบการทำเกษตรที่พี่น้องเราไม่เข้าใจนะครับการทำเกษตรคือว่าหนึ่ง ปัญหาของชั้นดินดานนะครับ ดินดานเนี่ยมันจะเกิดขึ้นเองโดยธรรมชาตินะครับ มันจะเป็นชั้นดินหรือว่าพวกดินทรายดินเหนียวเกาะกันเป็นแผ่นหนา น้ำไม่สามารถระบายลงได้ ฉะนั้นข้อดีของเราทำแบบนี้ที่รูตรงกลางที่ให้เพื่อนดูเมื่อกี้ที่อยู่ตรงกลางนะครับ เราจะเจาะด้วยสว่านมันก็จะระเบิดชั้นดินดานด้วย ฉะนั้นเนี่ยเราก็จะลดปัญหาเรื่องรากเน่า นะครับ รากพืชเขาก็ต้องการออกซิเจนเหมือนกันนะครับ ฉะนั้นก็เลยเป็นที่มาว่านี่คือการทำเกษตรแบบฟื้นฟู จริงๆเราจะคุมฟางทั้งแปลงนะครับ แต่ที่นี่ประเด็นคือว่า ฟางหายากช่วงนี้ฟางก้อนหนึ่งใน47 บาทสั่งมาแล้ว100 ก้อน แต่คุมหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวให้รอเข้าฤดูแล้งเนี่ยฟางถูกๆสัก20 กว่าบาทเดี๋ยวเราจะมาคุมเต็มแปลง แล้วก็พื้นที่ที่ท่านเห็นว่างๆเราจะปลูกด้วยพวก พืชพันธุ์เมล็ดผักอะไรอย่างเงี้ยนะครับ พวกกลุ่มสมุนไพรเช่นกะเพรา ตะไคร้โหระพาอะไรพวกเนี้ย นะครับ หรือบางแปลงว่าจะลองปลูกผักชีดูเดี๋ยวยังไงจะมาอัปเดตเพื่อนๆดูนี่ครับคือการทำเกษตรแบบฟื้นฟูไม่ไถพรวนเติมจุลินทรีย์ลงดิน เพราะว่าที่ผ่านมาเราเข้าใจผิดในเรื่องของการทำเกษตรคือว่าเราถูกปลูกฝังมาว่าการทำเกษตรต้องไถดินมีไถดาไถแปรแล้วก็ตากดินเพื่อฆ่าเชื้อโรคซึ่งเป็นการผิดถนัดทำแบบนั้นเนี่ยทำให้ดิน ไม่มีชีวิตนะครับจุลินชีพในดินถ้าได้ศึกษาลึกๆแล้วเนี่ย ตัวการสำคัญเลยก็คือพวกจุลินชีพตัวดินนะครับ ซึ่งภาษาอังกฤษเขาใช้ว่า microorganism นะครับหรือ microbiome อะไรพวกนี้จุลินชีพในดินเนี่ยประกอบไปด้วยอะไรเดี๋ยวผมจะเล่าให้เพื่อนๆฟังนิดหนึ่งมีอยู่ประมาณ6หลักๆนะครับ6ชนิดอันดับแรกเขาเรียกว่าเชื้อแบคทีเรียนะครับมีเยอะมากที่สุดประมาณ 50% แบบที่2คือ เชื้อราหรือว่าฟังจายเนี่ยนะครับมีนะครับอันที่3ก็คือพวกโปรโตซัวอันที่4คือหนอนตัวกลมหรือที่เขาเรียกว่าเนมาโทดนะครับอันที่5คือพวกสัตว์มีปล้องเช่นพวก เขาเรียกอาร์โทพอดเช่นพวก กิ้งกือพวกอะไรต่างๆที่เป็นปล้องอะครับแล้วก็สุดท้ายคือไส้เดือนหรือว่า earthworm นะครับฉะนั้นเนี่ยคือจุลินชีพในดินตัวนี้คือจะทำให้ดินมีชีวิตและทีนี้ระบบรากพืชกับ ตัวแบคทีเรียหรือเชื้อรายังไงเช่นพวกเชื้อราที่เป็นไมโครไรซาพวกนี้เขาจะแผ่กิ่งก้านรากไปยาวมากเขาจะแลกเปลี่ยนนะครับเป็นตัวที่หาอาหารแลกเปลี่ยนกับรากพืชนะครับเป็นโซนอยู่ในโซนรากพืชนะครับซึ่งรากพืชก็จะปลดปล่อยพวกกลูโคสหรือพวกอาหารให้กับจุลินท ทรีย์พวกนี้ด้วยเหมือนกัน ฉะนั้นเนี่ยมีความสำคัญมาก ฉะนั้นเราต้องเร่งกิจกรรมที่ว่าการทำเกษตรแบบฟื้นฟูก็จะทำอย่างนี้คืนชีพ คืนชีวิตให้จุลินทรีย์นะครับ เนี่ยหญ้าเราไม่พ่นยาไม่ไถไม่ถากอะไรเงี้ยเราจะตัดเอานะครับ เพื่อนๆก็เติมอินทรีย์วัตถุอะไรเงี้ยนี่คือเป็นที่มาว่าการทำเกษตรแบบฟื้นฟูนะครับ แล้วก็การทำเกษตรแบบ compact farming นะครับเล่ามาถึงจุดนี้เพื่อนๆทุกคนก็อาจจะยังงง หรือถ้าใครมีข้อสงสัยก็โทรมาถามได้นะครับ แล้วทีนี้มาดูไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งก็คือการทำที่ว่า compact farming คือว่า ผมจะใช้คำว่า pattern การปลูกแบบ Arita Farm นะครับ ปกติเนี่ยการทำเกษตรทั่วไปเขาจะปลูกแบบเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ หรือ rectangle ที่เป็นสี่ ด้านคูณด้านนะฮะ เท่ากันนะครับ แต่ที่ Arita Farm ทุกที่เลยเราจะให้รูปแบบการปลูกคือเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่านะครับ เราจะปลูกแบบ สามเหลี่ยมด้านเท่าเพื่อนๆเชื่อไหมครับ ว่าเปอร์เซ็นต์ประชากรต้นเพิ่มขึ้น 11-15%เนี่ย นะฮะมีกำไรตั้งแต่ก่อนปลูกนะครับ ฉะนั้นเนี่ยเราให้ความสำคัญเรื่องพวกนี้มากนะครับ แล้วก็การระบบให้น้ำเนี่ยเราจะไม่ใช้ เราจะใช้น้ำให้เกิดประโยชน์สูงสุดคือเราใช้เทป PE เห็นไหมฮะที่อิสราเอลเขาก็ใช้ระบบน้ำหยดอย่างเงี้ยซึ่งหยดหยดก็ค่อยซึมการกินน้ำเนี่ยพืชไม่ได้ต้องการน้ำเยอะแต่ก็ต้องการ แต่ไม่ใช่ว่าให้จนเปียก เกินนะครับ ที่เขาเรียกว่าโอเวอร์เกินไปอย่างเงี้ยนะครับ ฉะนั้นก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆดูนะครับ เนี่ยนะครับ เดี๋ยวส่วนกิจกรรมต่อไปเดี๋ยวยังไงก็จะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีเพื่อนๆไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าท่านใด สนใจก็มาคุยเป็นเพื่อนกันนะ นอกจากจะมีเรื่องของมะละกอเราก็ยังมีกล้วยแบบ compact farming ด้วยนะครับ กล้วยน้ำว้ากล้วยหอมทองกล้วยไข่นะครับสำหรับเพื่อนๆสนใจก็ติดต่อได้ที่เบอร์นะครับผมอุดดี้ 0947799354 แล้วก็ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ติดตามอะไรให้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ สวัสดีครับ